One News ตรงไปตรงมา
แต่แล้วแต่แล้วเห็นปืนผ่านหน้ามาเยอะแยะแต่แป๊ะไก่แบบนี้อย่านึกว่าเหตุเกิดที่โรงพักพามาทลายคลังแสงที่ไหนแต่เป็นปืนที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 8 เขาจัดโครงการอบรมเพิ่มทักษะการใช้อาวุธและการยิงปืนของข้าราชการตำรวจในสังกัด แม่ช่วงหลังมานี้เราก็ได้เห็นตำรวจหลายนายใช้อาวุธปืนกันอย่างคล่องแคล่วสามารถช่วยเหลือประชาชนที่ตกอยู่ในอันตรายได้อย่างทันท่วงทีนั่นคงจะเป็นเพราะตำรวจทุกนายได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีใช่ไหมล่ะครับในท่านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลองพูดสร้างความเชื่อมั่นให้ฟังหน่อย
อาจจะมีบางคนไม่เคยยิงปืนเลยก็ได้ อาจจะมีบางคนไม่เคยยิงปืนเลยก็ได้ อาจจะมีบางคนไม่เคยยิงปืนเลยก็ได้
My God สรุปที่รอดกันมาได้นี่เพราะฝีมือตำรวจหรือโชคช่วยกันแน่เนี่ย
ทบทวน ฝึกฝน การใช้อาวุธปืน แค่เรา
วัตถุประสงค์ของโครงการในครั้งนี้ก็จัดขึ้นเพื่อให้ตำรวจเกิดความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่เพิ่มทักษะการใช้อาวุธและทบทวนเทคนิคต่างๆไปใช้ในการปฏิบัติงานเป็นตำรวจนครบาลที่ดีและสามารถช่วยเหลือประชาชนได้
ผมได้เร่งรัดสั่งการให้ทุกกองบังคับการ ดำเนินการในเรื่องนี้ วันนี้ กองบังคับการตำรวจนครบาล 8 ก็ได้นำนโยบายอันนี้ มา ให้พวกเราได้ ทบทวนฝึกฝน
งานนี้ตำรวจทุกนายต้องฝึกใช้ปืนทุกชนิดได้อย่างคล่องแคล่วรวมถึงทักษะการยิงปืนในทุกระยะที่ต้องมีความแม่นยำเนื่องจากในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีย่านเศรษฐกิจที่มีประชาชนนักท่องเที่ยวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากจึงอาจมีผู้ถูกลูกหลงได้โดยง่าย แม้ได้เห็นแบบนี้แล้วก็ค่อยอุ่นใจยังไงควรจะจัดกิจกรรมแบบนี้หลายๆหนหรือทางที่ดีควรฝึกให้ตำรวจยิงปืนเป็นตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนนายร้อยจะได้ป้องกันเหตุผิดพลาดไงล่ะคุณตำรวจ
One News ตรงไปตรงมา